อย่า
กิน
ไม่
กินก่อนเดี๋ยวจะบอกนะคะคุณหมื่นคนดี
กินก็กิน
เดี๋ยวแต่ช่วงนี้ยื่นไปให้เขายื่นไปให้เขาเพิ่มเงินกลับมาพร้อมพลา
ง่ายมาก นะคะคุณหมื่นคนดีเหมือนนั่งจีบกันอยู่เลย
เออนิดนึง
วัยเลขสามไม่ถูกใจสิ่งนี้นะพูดเลย
อะไรนะจ๊ะ
วัยเลขสาม มันเปลืองรู้ไหมมันเปลืองรู้ไหม
เรื่องอะไร
เปลืองถ่านเปลืองถ่าน
เราเพิ่งไปฉีดมา
แล้ววัยเลขสี่ว่าไง
ตัวเองเอาไฟอันนี้บังหน่อยไหม
มาเมมีโม
มีโมพอแล้ว ที่ติดแล้ว
อาดามาเม
ตึงปึ๊บ
เพลงอะไรอ่ะ
กิน
อัมอัมค่ะ
กินเข้าไปปึ้งปึ๊บ
ดีมาก
เราส่งไปให้ทั้งอันปึ๊บ
ดีมากอึ่งหาน้ำมาให้หมื่นท่านข้าจะบ้างปลาเตรียมไว้พรุ่งนี้มีแขก
หันมา
เอ็งไปได้แล้วข้าจะกินข้าว อร่อยไหมขอรับ อร่อยไม่เหมือนที่เคยกิน
มองไปดีกว่าเว้ย ช่วงนี้
อร่อยเหมือนกินบ๊วยเลย
น้องเบลจะโผล่ไปนิดนึง โผล่มามอง
ชาตินี้จะชาติไหน จะรักเธอรักชั่วนิรันดร์ กลับมา